สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ยืนอยู่ข้างคุณครับ จะเข้าเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองก็รู้สึกว่ามันจะกลายเป็นปลายปีซะแล้ว เวลามันเดินเร็วหรือเป้าหมายของเราในปีนี้มันเดินช้าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือเราทุกคนยังคงต้องทำงาน มีชีวิตหมุนวนเป็นวัฏจักรแบบวันต่อวัน จะได้หลุดออกจากวัฏจักรบ้างก็ตอนที่ได้ดูหนังนี่แหละครับ จากเดือนสิงหาคมถึงปลายปีมีหนังเข้าฉายเยอะเลยครับ แต่เงินในกระเป๋าของเรามันก็ไม่ได้เยอะตามจำนวนหนังที่หลั่งไหลเข้าโรง วันนี้ผมเลือกหนังฉายปลายปีที่ต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นในมุมมองของผมมาสี่เรื่องครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็แล้วแต่โอกาสกับจังหวะจะอำนวย
Life there was like a frozen river.
เริ่มที่เรื่องแรก Vesper หนังไซไฟในโลกดิสโทเปียที่จะเข้าฉายในวันที่ หก ตุลาคม จริงๆ ผมไม่ได้รู้จักหรือได้ข่าวหนังเรื่องนี้มาก่อนเลยครับ แต่ที่ผมได้สนใจหนังเรื่องนี้เพราะไปสะดุดตากับโปสเตอร์ของหนังที่มีให้เห็นตามอินเทอร์เน็ตครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดึงดูดผมตั้งแต่ใบปิดนี้แล้วครับ เดิมทีเลยผมชอบหนังไซไฟเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ใบปิดหนังนี่คือด่านหน้าที่สำคัญตัวจริงเลยนะครับ ที่จะดึงดูดให้คนหันมามอง และเข้าไปทำความรู้จักกับเนื้อสารที่ตามมากับมัน และแน่นอนครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่มเข้าไปดูตัวอย่าง งานภาพกับไอเดียของเรื่องที่หนังเล่ามันก็ทำให้ผมอยากดูได้จริงๆนั่นแหละครับ Vesper เป็นหนังไซไฟที่ว่าด้วยเรื่องของเด็กสาวที่ชื่อเวสเปอร์ครับ เด็กคนนี้ต้องใช้ไหวพริบ ความเข้มแข็งและความสามารถด้านการแฮ็กเข้าร่างกายของสิ่งมีชีวิต เพื่อเอาตัวรอดบนโลกที่ระบบนิเวศล่มสลาย และก็กลายเป็นว่าตัวเธอเองนี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นทางรอดสำคัญของมนุษยชาติ ฟังดูพล็อตเรื่องจริงๆก็ไม่มีอะไรครับ ตัวละครเอาตัวรอดในโลกดิสโทเปีย และยังเป็นกุญแจสำคัญช่วยมนุษยชาติ เราเจอพล็อตแบบนี้มาเยอะแล้วในหนังไซไฟหลายๆเรื่อง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือไอเดียกับวัตถุดิบที่ทีมสร้างเอามาใช้ในเรื่องนี้ครับ เทคโนโลยีการแฮ็กเข้าร่างกายของสิ่งมีชีวิต อันนี้น่าสน พล็อตแปลกล้ำ งานภาพสวย และก่อนดูก็ไม่ได้คาดหวังไว้สูงครับ ผมเลยคิดว่าถ้าจะมีหนังนอกกระแสที่มีผู้กำกับชื่อไม่ดังสักเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเลือกดูในโรงภาพยนตร์ Vesper คือตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ไม่แน่นะครับ มันอาจจะทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้เหมือนอย่างที่ District ไนน์ Skyline และ Chappie ทำได้มาแล้วครับเรื่องที่สอง Black Adam เหตุผลที่เลือกดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์แน่ๆคือ The Rock ครับ และอีกอย่างก็คือการได้ไปทำความรู้จักและสำรวจโลกของ ดี ซี Universe ให้กว้างมากขึ้นอีกด้วย จริงๆ หนัง ดี ซี ปลายปีมีชาแซมอีกเรื่องนะครับ รายนั้นก็พลังระดับพี่ซุปเหมือนกัน แต่ถ้าให้เลือกจิ้มเลือกดูผมชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มีโทนจริงจังมากกว่าครับ โปรเจกต์ Black Adam นั้นทำให้เราตื่นเต้นตั้งแต่มีข่าวว่าคนที่จะมารับบทฮีโร่เทพเจ้าอียิปต์นี่คือดเวน เดอะร็อก จอห์นสัน ยิ่งตอนที่ได้เห็นตัวอย่างที่ปล่อยออกมานี่ มันยิ่งทำให้ตัดสินใจได้ง่ายว่าเราต้องไปดูหนังเรื่องนี้ที่โรงภาพยนตร์เท่านั้น ในส่วนพล็อตเรื่องที่ถูกปล่อยออกมา Black Adam เขาเป็นทาสในอียิปต์ยุคโบราณที่ได้พลังพิเศษจากพ่อมดชาแซมครับ แต่ด้วยความแค้นจากการสูญเสียลูกชายเขาจึงใช้พลังไปในทางที่ผิด และถูกจองจำกว่า ห้าพัน ปีจนตื่นขึ้นมาในยุคปัจจุบัน แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อ Justice Society หรือสมาคมยุติธรรมที่คอยพิทักษ์โลกอยู่ก่อนหน้านี้แล้วครับ ซึ่งทีม Justice Society นี้เองที่มีความกังขาต่อแนวทางการใช้พลังพิเศษของ Black Adam น่าสนใจนะครับ ประเด็นที่ฮีโร่วิพากษ์ฮีโร่ด้วยกันเอง แล้วเอาตาชั่งของตัวเองเป็นหน่วยวัด ถ้า ดี ซี ขยี้ประเด็นนี้ใน Black Adam ได้สุด ผมว่ามันจะกลายเป็นหนังที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ เพราะว่าเราอาจจะได้เข้าใจความหมายของคำว่าซูเปอร์ฮีโร่จริงๆแน่นอน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการถูกเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่นั้นมันจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือต้องทำในสิ่งที่สมควรทำกันแน่สำหรับผมฮีโร่คือคนที่กล้าทำในสิ่งที่ควรทำขณะที่คนอื่นมัวแต่ลังเลว่ามันถูกต้องหรือไม่ ครับ เราเตรียมไปพิสูจน์กันครับกับนิยามคำว่าซูเปอร์ฮีโร่จากเทพสายฟ้าไร้ปราณีที่โหดที่สุดของจักรวาล ดี ซี ใน Black Adam ยี่สิบ ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับ มาถึงหนังเรื่องที่ สาม ที่ปลายปีนี้ผมจะต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ให้ได้นั่นก็คือ Black Panther Wakanda Forever นี่คือภาพยนตร์ภาคต่อของราชาเสือดำแห่งดินแดนวากันดาที่ทุกคนอยากเห็นและอยากรู้ทิศทางต่อไปของหนังฮีโร่เสือดำหลังจากไม่มีร่มเงาของกษัตริย์ทีชล่าแล้ว และเหตุผลที่ผมอยากดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ เป็นเพราะผมนั้นชอบหนังเรื่องนี้มาตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้ว ไม่ได้ชอบที่ตัวของฮีโร่ Black Panther นะครับ แต่ผมชอบ character ของหนังที่มันแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆของ เอ็ม ซี ยู มากกว่า ผมจำความรู้สึกตอนที่ดูภาคแรกได้ว่าหนังชุดนี้ในตอนนั้นมันมีอะไรให้เราได้ร้องว้าวอยู่หลายซีนเลย ไม่ได้ว้าวแบบตอนที่ได้เห็นด็อกเตอร์สเตรนจ์ร่ายมนต์ในมิติกระจกภาคแรกนะครับ แต่ว้าวในความมีเสน่ห์ของหนัง Black Panther ที่ดูก็รู้สึกได้ทันทีครับ ว่าทั้งผู้กำกับและทีมงานนั้นตั้งใจทำหนังเรื่องนี้ออกมา เพื่อต้องการให้ชาวโลกได้ประทับใจในความเป็นแอฟริกันมากขนาดไหน ภาพของเมืองคนผิวสีที่ล้ำไปด้วยเทคโนโลยี ศิลปะและ culture แบบแอฟริกันผสาน sound ดนตรีแรปในสไตล์คนดำ มันดูเท่มาก และในภาค สอง นี้ก็ยังได้ไรอันคูเกอร์ผู้กำกับผิวสีจากภาคแรกมากำกับเหมือนเดิมครับ สิ่งที่น่าสนใจของภาคที่ สอง นี้นอกจากเนื้อเรื่องที่ต้องสานต่อเรื่องราวหลังจากที่ไม่มีกษัตริย์ทีชาร่าแล้ว เขาจะเล่าต่อไปยังไง และอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าต้องมีให้เราได้เห็นในหนังภาค สอง นี้ก็คือความลึกซึ้งในความรู้สึกที่ได้ระลึกถึงต่อการจากไปของตัวละครกษัตริย์ทีชาร่าและการเสียชีวิตของเชวิดโบสแมน นอกนั้นเนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็อาจจะเน้นหนักไปที่การสำรวจตัวละครหลากหลายที่เคยปรากฏมาแล้วในภาคแรก จนพาเราลงลึกไปในซอกมุมอื่นๆของวากันดา ซึ่งแน่นอนครับวันนี้คือทิศทางที่ผู้กำกับไรอันคูเกอร์จะต้องพาเรื่องราวให้ไกลออกจากตัวกษัตริย์ทิชาร่าให้ได้แบบสมเหตุสมผลแน่นอน และสิ่งที่น่าสนใจที่ทุกคนอยากรู้คำตอบจริงๆ คือท้ายที่สุดแล้วใครจะได้มาเป็นคนสานต่อชุด Black Panther อันนี้เราคงต้องรอไปหาคำตอบกันในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ Black Panther Wakanda Forever เก้า พฤศจิกายนนี้รู้คำตอบแน่นอนครับ สุดท้ายแล้วครับ เรื่องที่ สี่ Avatar The Way of Water ภาคต่อของหนังไซไฟที่เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของ twentieth Century Studio ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับ ตอนแรกที่ผมได้ยินว่าอวตารกำลังจะมีภาคต่อ สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือโอเค แต่ออกไปในทิศทางที่ไม่ต้องมีก็ได้มั้งมากกว่า ทำไมผมถึงรู้สึกอย่างนั้น นั่นเป็นเพราะผมชอบอวตารภาคแรกมากๆ นอกจากมันเป็นหนังที่เคยครองแชมป์รายได้สูงสุดในโลกยาวนานถึง สิบ ปี นี่คือหนังไซไฟที่ดีที่สุดและยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับผมเลยครับ อวตารสมบูรณ์แบบด้วยงานภาพงานเทคนิคและเนื้อเรื่อง มันเลยเป็นเหตุผลที่ผมไม่อยากให้มีอวตารภาค สอง นี่ก็พ่วง สาม สี่ ห้า มาอีก สิ่งที่ผมหวั่นใจลึกๆ คือผมกลัวภาคที่เราจะได้ดูต่อไปจากนี้ มันจะมาลดทอนคุณค่าของอวตารหนึ่งไปด้วย แต่ตอนนี้อวตารสองกำลังจะฉายแล้วครับ ก็คงต้องตามดูกันอยู่ดี ซึ่งเรื่องราวที่จะเล่านั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากภาคแรก สิบ ปี และชาวนาวีนั้นจะไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่พวกเขาคุ้นเคยอย่างป่าฝนอีกแล้วครับ เพราะมันจะมีเหตุให้พวกเขาต้องย้ายไปใช้ชีวิตในดินแดนแถบมหาสมุทรของดาวแพนโดรา นั่นคือพล็อตหนังคร่าวๆที่ได้ถูกปล่อยออกมาครับ และผมก็รู้ว่ามันต้องเป็นหนังที่ดีตามมาตรฐานอวตาร แต่ผมก็ยังเชื่ออยู่ลึกๆนะครับ ว่าจะไม่มีหนังภาคไหนของอวตารที่จะทำให้เรารู้สึกรักได้เท่ากับภาคแรกอีกแล้ว พูดมาสักขนาดนี้แต่ยังไงก็เชียร์ครับ ผมเข้าไปชมที่โรงภาพยนตร์แน่นอน ภาค สอง สาม สี่ ห้า ถามว่าผมคาดหวังภาคไหนมากที่สุด ผมคาดหวังภาคสุดท้ายครับ อวตาร The Quest for Eywa ที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบแปด ทำไมผมถึงคิดว่าภาคสุดท้ายมันจะยิ่งใหญ่ ก็เพราะว่าเทคโนโลยีการฉายภาพยนตร์ในตอนนั้นจะเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับอวตารได้อย่างแท้จริง รวมถึงการปูเนื้อเรื่องมาจากภาค สอง สาม สี่ ต้องทำให้บทสรุปในตอนที่ ห้า ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน และสุดท้ายนี้ก็หวังว่ามันจะทำหน้าที่ได้ดีเท่ากับอวตารหนึ่งที่เคยกลายเป็นที่สุดแห่งปรากฏการณ์มาแล้ว และในปีนี้ครับ เตรียมพบกับมหากาพย์ที่ สอง ของไซไฟล้ำจินตนาการ อวตาร Day of Water สิบสี่ ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ และนั่นคือหนังสี่เรื่องของปลายปีนี้ที่ผมจะไม่พลาดชมในโรงภาพยนตร์แน่นอน ส่วนเรื่องอื่นๆมันก็มีที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องครับ แต่กับหนังเหล่านั้นให้ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาความสะดวกและจำนวนเงินในกระเป๋าตังค์นะครับ ผมอาจจะได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์มากกว่าสี่เรื่องก็ได้ สุดท้ายนี้คุณคุณล่ะครับ คิดว่าจะไม่มีทางพลาดชมหนังเรื่องไหนในโรงภาพยนตร์ช่วงปลายปีนี้แน่นอน คอมเมนต์พูดคุยแชร์กันได้นะครับ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ